สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการของร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสนอคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าวันนี้ โดยวันนี้เราพบกันในวันพฤหัสที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 กับดิฉันสิริวัฒนากรมพันธ์มารับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งภาพรวมตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าวันนี้ดัชนีแกว่งตัวในกรอบแคบๆ เนื่องจากนักลงทุนชะลอการลงทุนหลังเข้าใกล้วันหยุดยาวในช่วงสุดสัปดาห์นี้ ประกอบกับนักลงทุนยังคงจับตาสถานการณ์โควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนอย่างใกล้ชิด เช้าวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดที่ระดับ 1,614.35 จุด ลดลง 4.01 จุด หรือ 0.25% มูลค่าการซื้อขาย 37,288.94 ล้านบาท ส่วนรายการของร้อนหุ้นไซต์วันนี้ขอนำเสนอหุ้นบริษัทอุบลไบโอเอทานอลจำกัดมหาชนหรือ UBE ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นและกำลังมุ่งสู่ราคาจองอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้หุ้น UBE ค่ะ ราคาเปิดเทรดวันแรกเมื่อ 30 กันยายน 64 ที่ 2.28 บาท ต่ำจอง 0.12 บาท หรือ 5% จากราคา IPO ที่ 2.40 บาท อย่างไรก็ตามค่ะผลประกอบการของ UBE น่าสนใจด้วยประกาศงบไตรมาสที่ 3 ปี 64 โชว์กำไรทำสถิติสูงสุดเติบโต 41.7% เมื่อเทียบกับ Q on Q ดันผลงานงวด 9 เดือนแรกมีกำไรสุทธิ 204 ล้านบาท เติบโต 200.16% เมื่อเทียบกับ Year on Year ด้านนายเดชพล เลิศสุวรรณโรจน์กรรมการผู้จัดการใหญ่ของ UBE ประเมินไตรมาสที่ 4 ปี 64 ผลการดำเนินงานนี้ จะมีแนวโน้มเติบโตที่ดีอย่างต่อเนื่อง จากเอทานอลเกรดเชื้อเพลิงที่ได้แรงหนุนจากการเปิดเมือง ส่งผลให้มีความต้องการใช้แก๊สโซฮอล์เพิ่มขึ้น และยอดจำหน่ายแป้งมันสำปะหลังออร์แกนิกที่เข้าสู่ช่วงฤดูกาลคาดว่าแนวโน้มทั้งปีปี 64 จะเติบโต ปริมาณการขายเอทานอลจะเพิ่มขึ้นเป็น 130 ล้านลิตร โดยคาดการณ์ว่าปริมาณเอทานอลอุตสาหกรรมจะเติบโตกว่า 2 เท่า ของปริมาณการขายทั้งปี 63 หลังจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ทำให้ความต้องการเพิ่มขึ้น เนื่องจากนำมาใช้เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสม ภายใต้แบรนด์อุบลไบโอและคลาบริษัทมั่นใจว่าเป้าหมายรายได้ปี 2514 จะเติบโตไม่ต่ำกว่า 30% เมื่อเทียบกับปีก่อน ที่มีรายได้รวม 4,434.45 ล้านบาท ซึ่งนอกเหนือจากการเป็น Well Integrated Tapioca Player หรือผู้ผลิตและแปรรูปมันสำปะหลังแบบครบวงจรรายใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง โดยใช้มันสำปะหลังเป็นวัตถุดิบผลิตเอทานอลและแป้งมันสำปะหลังแล้ว บริษัทก็ไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาสินค้าทางการเกษตรอินทรีย์อื่นๆที่มีมูลค่าสูงหรือ HVP ซึ่งมีศักยภาพการดำเนินการจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศได้ด้วย ถือเป็นกลุ่มสินค้ามูลค่าสูง และช่วยสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับนักลงทุนโดยที่ผ่านมาค่ะ UBE ได้เริ่มเข้าไปดำเนินการปลูกกาแฟออร์แกนิกแท้ 100% ที่สาละวัน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือสปป.ลาว ในพื้นที่เริ่มต้น 700 ไร่ ซึ่งคาดว่าจะได้ผลผลิตเริ่มต้นประมาณ 200-300 ตัน และจะสร้างรายได้ในปีหน้าเป็นต้นไป บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีออกบทวิเคราะห์แนะนำซื้อ UBE ราคาเป้าหมาย 3 บาท คาดว่าในไตรมาสที่ 4 ปี 64 จะเติบโต Q on Q และ Year on Year จากการเปิดเมือง พร้อมระบุว่าราคา UBE จะถูกกดดันหลังหนึ่งในผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของหุ้นทั้งหมด 200 ล้านหุ้น ฝ่ายบริหารก็ยืนยันว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงด้านการดำเนินงาน หลังการขายหุ้น ธุรกิจแป้งของ UBE จะเริ่มดำเนินงานเชิงพาณิชย์ในไตรมาสที่ 4 ปี 2021 โดยมีอัตรากำไรขั้นต้น 40% สำหรับแป้งดั้งเดิมและ 50% แป้งออร์แกนิก เนื่องจากเป็นแป้งที่ไม่มีกลูเตน ปิดการซื้อขายภาคเช้าวันนี้ราคาหุ้น UBE ปิดที่ 2.26 บาท เพิ่มขึ้น 3.67% มูลค่าการซื้อขาย 145.48 ล้านบาท และนี่ก็คือหุ้นเด่นร้อนที่ฝากกันในวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดก็ต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ hooninside.com และยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งรับชมหลังทุก Channel ค่ะ สำหรับวันนี้รายการของเราหุ้นไซด์ก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์วัน 14 นาฬิกา วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ